วิธีเลือกแผ่นฉนวนสำเร็จรูปให้เหมาะสมกับห้องเย็นยุคใหม่ แตกต่างกันยังไง คลิปนี้มีคำตอบ โฟม PS หรือ EPS เป็นโฟมที่มีลักษณะสีขาว มีประสิทธิภาพกันความร้อนได้ดีกว่าผนังแบบก่ออิฐฉาบปูน ง่ายต่อการติดตั้ง น้ำหนักเบา สะดวกในการขนย้าย ป้องกันการกระแทกได้อย่างดี สามารถกักเก็บความเย็นได้ และป้องกันความชื้นจากผิวดิน แต่มีอายุการใช้งานที่สั้นกว่าชนิดอื่น โฟม PU เป็นโฟมที่มีลักษณะเป็นเนื้อสีเหลือง มีน้ำหนักเบา แข็งแรงไม่ยุบตัว มีความสามารถในการหน่วงไฟ ป้องกันการลามไฟได้ แต่แค่เพียงช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ไม่สามารถกันไฟจากอัคคีภัยที่เกิดควันจำนวนมากได้ เมื่อโดนความร้อนเป็นเวลานานๆ โฟมจะเปลี่ยนรูป โฟม PU มีอายุการใช้งานยาวนาน มีความทนทาน และนำความร้อน มีการดูดซึมต่ำ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โฟม PIR เป็นโฟมที่มีลักษณะเนื้อสีเหลืองเหมือนกับโฟม PU แต่จะแตกต่างกันตรงที่โฟม PIR มีสีนวลไข่ไก่มากกว่า เนื้อฉนวน PIR มีความแข็งแรงสูง รับแรงกระแทกได้ดี ทนทานต่อทุกสภาพอากาศ และการกัดกร่อน มีประสิทธิภาพการดูดซับความชื้น ช่วยรักษาอุณหภูมิได้ดีที่สุด แถมยังลดการเกิดมลพิษในอากาศ แล้วโฟมแต่ละชนิดใช้งานต่างกันยังไง Topcooling มีคำตอบ โฟม PS เหมาะสมกับการติดตั้งห้องเย็น ผนังห้องเย็น หลังคา ประตู และฝ้าเพดาน โฟม PU มักใช้กับโรงงาน ห้องเย็น ไลน์ผลิต คลีนรูม และคลังสินค้า โฟม PIR เหมาะสำหรับโรงงานที่ต้องการกันไฟ ไร้ควัน และต้องเก็บความเย็นในอุณหภูมิที่ต่ำมากๆ เช่น ห้องเย็นอุณหภูมิที่ติดลบต่ำๆ ห้องไลน์ผลิต และคลังสินค้า การเลือกแผ่นสำเร็จรูปที่ตรงตามความเหมาะสมทำให้ผู้ประกอบการสามารถประหยัดเงินทุนได้สูง แถมได้มีห้องเย็นที่ยั่งยืน แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับธุรกิจและความต้องการของผู้ประกอบการเอง ทาง Topcooling ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบห้องเย็นมากกว่า 30 ปี ยินดีให้บริการคำปรึกษา หากใครมีข้อสงสัยที่อยากสอบถาม สามารถติดต่อได้ทางช่องทางต่างๆ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรู้ทันข่าวสารห้องเย็นได้ก่อนใคร